อาจสิเซอร์ไพรส์อ่าทาง พ่อบ่าวนุ่มเล่าคือกันพี่น้องเนาะอ่าบ่าวต้าก็ ตื่นเต้นคือกันเนาะที่ได้ อ่ารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทาง อ่าพ่ออำพรและก็แม่ติ๊กพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวต้าก็บ่เคยลงไปถามข่าวถามข่าวหรือว่าบ่เคยไป ถ่ายคลิปบ่เคยไปสัมภาษณ์อ่าทางพ่อกับแม่บ่าวนุ่มแล้วจักเทื่อพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นมื้อนี้มื้อแรกเด้อพี่น้องเด้อโอ้เนาะพี่น้องเนาะ นี่รถบ่าวต้ามันต่ำเนาะ แต่ขนาดรถเขาเจ้าก็ยังจนถูเอิกเนาะนี่จนถูอกพี่น้องเนาะ เบิ่งในกล้องมันคือบ่นี่ปานใด โอ้ย จำขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่เฉลียงไปนี่ก็ เตียวนี่เรียบร้อยเลย โอ้ ไปบ่ได้แล้วไปบ่ได้แล้ว <laughs> โอ้เนี่ยเนาะพี่น้องขนาดรถไถเพิ่นนะ นี่นี่ จำให้มันหมื่นมันบ่แม่นให้มันโลมมันบ่โลมแฮงดอกพี่น้องแต่มันหมื่นน่ะนะ อ้าโธ่เนาะ ได้อยู่บ่ พอเอ้ยจะพาไปละไกลละเด้อเดี๋ยวสิหาดึงรถเด้ น้องเนาะ อ่าโธ่เนาะพี่น้องเนาะถือว่า เปิดภาพ อ่ามาตอนนี้ก็ถือว่าโอ้ยเนาะตะเวน อ่าค่อยค่ำลงแรง อ่าใกล้จะรับขอบผ้าแล้วพี่น้องเนาะถือว่า เป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศตอนยามแลงเนาะเป็นบรรยากาศงามๆพี่น้องเลย อ่าตะเวนแสงแดดอ่อนๆเนาะใกล้จะรับขอบฟ้าพี่น้อง อ่าแนมไปทางบ้านทางเฮือน อ่าตานุ่มเราก็ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วเนาะสิสำเร็จคือบ่ต้าเว้าแหละอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือใช้สังกะสีพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าสำเร็จเนาะเรื่อง อ่าการมุงหลังคา บ้านเฮือนพี่น้องเอ้ย เอาแต่ว่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่ต้าเองก็ได้รับเนาะอ่าเป็นสะพานบุญให้กับทางอ่าพ่อกับแม่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็นั่งอยู่ในรถเนาะพี่น้องเนาะ ก็หากว่าภาพบ่ชัดเจนอย่างใดก็ขอโทษขออภัยนำโดยสบายดีบ่เวียด
สบายดีเด้ อพี่น้องเด้อ
น้องแววตายางลงไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปก่อนล่ะ จังได๋
กะ
ได้ว่าข่าวดีบาดที่นี่
แม่นแม่นเนาะกะเว้าในคลิปเมื่อวานนี่แหละบ่าวเวียดเอ้ยถือว่าบ่าวเวียดยังบ่ได้ยินบ่หรือจังใดเนาะเพราะว่าถามบ่าวนุ่มแล้วแหละเมื่อวานนี่
แสดงว่าข่อยยังบ่ได้ฮู้หยังนำเด้ใช่เซอร์ไพรส์ข่อยเด้นี่เนาะ
โดยโดยโดยเซอร์ไพรส์บ่าวเวียด แต่ก็อาจสิเซอร์ไพรส์อ่าทาง
เออ
พ่อบ่าวนุ่มเล่าคือกันพี่น้องเนาะอ่าบ่าวต้าก็
เอ้า
ตื่นเต้นคือกันเนาะที่ได้ อ่ารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทาง อ่าพ่ออำพรและก็แม่ติ๊กพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวต้าก็บ่เคยลงไปถามข่าวถามข่าวหรือว่าบ่เคยไป ถ่ายคลิปบ่เคยไปสัมภาษณ์อ่าทางพ่อกับแม่บ่าวนุ่มแล้วจักเทื่อพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นมื้อนี้มื้อแรกเด้อพี่น้องเด้อเอาก่อนอื่นทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อกะพุ่นละเนาะมันกะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยกะสิ อ่าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะกะสิพา ลงไปเฮือนอ่าท้าพ่อท้าแม่อ่าบ่าวนุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิได้รับข่าวดี เรื่องหยังเนาะหรือว่าสิได้อีหยังพี่น้องเอ้ยกะถ้ารุ่นถ้าชมถ้าติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนสิลงไปก็เดี๋ยวสิ ถามบ่าวนุ่มแล้วก่อน เราอยู่เฮือนอยู่บ่บ่แม่นดำให้ดำนามีนาจักทงก็เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวต้าซี่บอกอยู่พี่น้องอ่าเฮือนบ่าวนุ่มว่าอยู่บ่อนใดนะก็พอฮู้คร่าวๆในแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้เนาะ งามงาม ตะน้องบ่ไปนะบ่ โอเคชัน โดยโดยสบายดีเด้อ โดยโดยถ้าพ่อแล้วอยู่เฮือนอยู่แล้ววะ โอ้ถ้าพ่อก็ไผอยู่เฮือนปัจจุบันนี่ แม่บ่ โอ้พ่อกับแม่เพิ่นว่า อ่าลงไปเยี่ยมแล้วก่อน อ่า อ่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่าวนุ่มเรา อ่าคือสิฮู้แล้วละนะแต่ว่ายังบ่ฮู้ดอกว่าเป็นอีหยังแต่ว่าบ่าวต้าบอกแล้วแหละว่า ทางถ้าพ่อแล้วนี่ มีข่าวดีได้ว่าบ่าวนุ่มเอ้ยโอ้ยแม่นหยังเนาะเราตื่นเต้นน้ำพ่ออยู่ได้แล้วกะ อ่าหรือว่า ทุกถ้าเป็นเฮือนนี่ถือว่าบ่ธรรมดาได้พี่น้องเนาะเพราะว่ากับ หนึ่งมา อ่าเฮือน เก่าเบานุ่มพี่น้องเนาะจะเว้าเรื่องเฮือนก็ถือว่า เก่าพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าโดนเติบแล้ว
เนาะ
จังใดก็ย่าพี่น้องเนาะไปรุ่นเบิ่งน้ำกันโลดในคลิปนี่
อ้ายเนาะหัวใจเต้นตุบตับตุบตับแล้วคันเราได้ยินก่อนนี่
บ่
มีแนวเชื่อไพ่เด้อเราเห็นรถนี่โอ้ย
เราบ่จักดอกเราบ่จักดอก
เออ
เพราะว่า อ้าวไผฉันน่ะคือน้องแววตาแท้
ใช่
นี่
แม่นอีหลีขึ้นมาแล้ว
เออมันค่ำเพิ่นยันหมู่บ่มาเพิ่นแน่เนาะ
โดย
โอ้ยเบิ่งข่อยสิเฮ็ดบ่จอดเด้อข่อยสิเฮ็ดขี่กายไปเลยเด้อแล้วสิจังได๋ อืม
เออมัวแต่เบิ่งโทรศัพท์ได้กินนี่เนาะ
เออย่านเดี๋ยว เรื่องเรื่องเด้อมื้อเด้อข่อยข่อยสิบ่จอดลัดเด้อ เราสิจังได๋ บ๊ายบายบ๊ายบาย อ่าไปแล้วบ่ โอเคครับไปไปเอ้ยว่าสิเฮ็ดหยอกแล้วเราบ่ไปนำบ่ดี
เรียบร้อยเนาะ
น้องอ่าบ่าวเวียดอ่าสิไปนำบ่หรือว่าสิถ่ายน้องปลาถ่า
เออคันว่าน้องปลาอยู่ก็สิได้น้องปลาถ่าเนาะ
เออเนาะเพิ่นเพิ่นก็อยู่นั่นเนาะ
เออ
เบิ่ง
ยับ
เออเนาะ
ลืมถามน้องแววตาให้เนาะเมื่อกี้นี่
อยู่อยู่หั่นเด้โก้โก้อยู่
อ๋อโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยลงนี่ก่อนเนาะ
โดยโดยโดยเอาเอาซั่นเนาะ
อ่า โดยอ่ะเตรียมอุปกรณ์ก่อน
โดยอ่ะ อ่า มี
อุปกรณ์แล้วอุปกรรม
มีหยังได้ฝากต้อนน้องแล้ว
เดี๋ยวเอานมนี่แหละเนาะ เอฟ ซี มันเห็นว่าจอยอยู่ ให้เรากินนมก่อนเอ่อนมน่าจี
บ่ ค่อยค่อยเบิ่งคือว่าเบ่งอยู่ อ่า
โอเคเนาะ กินเบิดนี่บ่
ไผซะ เออ
อ๋อจอดจอดบนน้ำแท้นี่
น้ำเลยบ่อ่ากูเนาะ
อ่ะ
อืม ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิคอยลง อ่าเฮือนพ่อบ่นุ่มแล้วก่อน แท้จริงก็ว่า บุแหละว่ามือใหม่บุแหละสิลงไปแต่ว่า อ่าบ่ต้าว่ามันมันก็จำเป็นนะนะพี่น้องเนาะมันก็จำเป็นคือกัน ต้องต้องต้องพาไปก่อน อ่า ครับ คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮาก็ ป้าสิไปได้บ่นี่ เออเจ้าสิบ่จมปูดอยู่นี่บ่บาดนี่ เอิด อ่า นี่ข้ากำลังมือพี่น้องอึบ เอ้ยอ่าอ่า ไปแน่แต่ไปได้พี่น้องเอ้ย ฮะเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้องเอ้ย ก็ อ่ารุ่นเบิ่งนำกันเนาะว่าเพิ่นสิได้ อ่ารับข่าวดีหยังเนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นมาทางใดซะ แซวแซวเมื่อเนาะ อ่า แต่ไร่แต่นาพี่น้องเอ้ยหาเบิ่งยากเลยเด้ภาพบรรยากาศนี่ อ่าแบกลูกแบกเต้าเนาะ แต่ว่าบ่าวต้าสิเข้าเมือฮอดบ้านหรือบ่าวต้าก็สิให้ขี่ไปนำอยู่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าเฮือนอ่าพ่อบ่าวนุ่มเพิ่นนี่ตัวหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่า นี่เฮือน เฮือนน้องน้องแตนเนาะพี่น้องเนาะเฮือนน้องแตนเพิ่น อืมตัว ค่ำเลยเด้พี่น้องเนาะตะเวนตกดินเลยเด้นี่โอ้ เอ้ยเปื้อนแท้เนาะ บ่ได้บ่พี่น้อง โอ้ย อ่าโธ่ ได้อยู่บ่ ข้ามไปบ่ได้ถอยได้บ่ตาเนาะ ไปบ่ได้ก็ได้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน อ่าโธ่พี่น้อง โอ้ย ลงไปเบิ่งทางบ่เด้อ ไปได้บ่นี่ ไปบ่ได้ก็แม่นได้กลับก่อนเด้พี่น้องมื้อนี้ให้มันแห้งก่อนเด้นี่ อ่า อืม โอ้ย ไปได้บ่ มาเฮานี่จมปูดโลดรถบ่ตานี่ มาเฮานี่ โอ้เนาะพี่น้องเนาะ นี่รถบ่ตามันต่ำเนาะ แต่ขนาดรถเขาเจ้าก็ยังจนถูเอิกเนาะนี่จนถูอกพี่น้องเนาะ เบิ่งในกล้องมันคือบ่นี่ปานใด โอ้ย จำขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่เฉลียงไปนี่ก็ เตียวนี่เรียบร้อยเลย โอ้ ไปไปพี่น้องเนาะ กลับขึ้นรถก่อนกลับขึ้นรถก่อนนั่นนี่ มีแต่ว่าทำมันนี่ก็เดี๋ยวสิ อ่า นี่แล้วเนาะเดี๋ยวสิเอารถบ่นุ่มแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ขี่ลงไป ต้องขี่รถจักรลงไปนี่ โอ้บ่ละพี่น้องเอ้ย พา โอ้โห ไปไป เอา <laughs> บอกเพิ่นไปก่อน ไปบ่ได้แล้วไปบ่ได้แล้ว <laughs> โอ้เนี่ยเนาะพี่น้องขนาดรถไถเพิ่นนะ นี่นี่ จำให้มันหมื่นมันบ่แม่นให้มันโลมมันบ่โลมแฮงดอกพี่น้องแต่มันหมื่นน่ะนะ อ๋อ บ่นี่บ่ อ๋อ จมปูดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ฮ่าโก้เนาะ เอาพี่น้องให้มัน อ่า อันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวกลับอ่าเอารถจักรบ่นุ่มไปพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ปาโทเนาะ ได้อยู่บ่ พอเอ้ยจะพาไปละไกลละเด้อเดี๋ยวจะหาดึงรถเด้ น้องเนาะ โอ้ ยังได้บาทนี่ <laughs> อ่าโช
จำคลิปบอต้าพ่อก่อนพี่น้องเลย
มามามา
อ่าเด้อ ชี้แล้วพี่น้องเลยเนาะโอ้เช็ดบาทนี่ บนนี่นี่นั่นเราค่านะบอต้า
วิทย์นี่ก่อน
อ่าดื้อดื้อไปวิทย์ดีก่อน โอเคโอเคโอเคได้อยู่ก่อนนี่ อ่าพี่น้องเลย นี่นะคอยจนเช็ดถามว่า เอ็งบอต้ามา
อ่าโช ดาวดาวเช็ดคำเท่าไรแห้งนี่แบบนี้วะ
อ่าเดี๋ยวมากั้นใจกันเดี๋ยวกันเนาะใช่น้องกระตามาดิบ่
อ๋อเนี่ย ยังมันวีบนลงทองก็ขามันยังหน่อยเดียวนึงป๊อขนองชันบับ
เช็ดบัดนี้ดิ
บ่มีผู้ใดช่วยรถไถเลื่อนรถไถแล้วมา
เออดึงบ่บัดนั้น
เราไม่ได้ดึงเราชูไว้
เออ
ภายในแต่คนขี่มาหลายคนเจ้าเห็นบ่คนขี่หลายน่ะ
เห็นเห็นเห็นอยู่
นั่นแล้วป๊อว่า มันบริค่ามันบริโลมหรอกพี่น้องเนาะแต่มันสะบัด บัดมันบ่ขึ้น
ข่อยว่าอยู่ยันบ่ตาต้องไปบ่ฮอดแล้วน้องเอ้ยว่าเพราะว่าเว้ากับน้องเนาะน้องลูกขามน้องเราว่าโหดได้เราว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะถ้าใครน้องได้
ไหน
น้องตามมาแล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งโอ้โหยังล่างเกือบอยู่
บอก อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย
เปิดไว้ล่างเลย หนึ่งสองสาม เร็ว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 
มามามา โอ้ยเนาะจำขึ้นน้ำแต่ที่แรกเราบ่เปียกเนาะ
ไปไป โอเคพี่น้องเอ้ยพบเจอกันเนาะในการเดินทางคือเก่า
รถค่าน้องตาเอ้ยนะ
โอ้โถโถโถ
เจ้าเห็นบ่เพิ่นไปสองสามคันคือเพิ่นแก่ข่อยมานะ
ลืมเบรกมือว่าตา
ฉันฟ้าวตัวทวดมา
ได้ยินเสียงแกปิ๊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 กเช็ดบานนี่ว่ะ
ที่ว่าอัน
ว่าเฮ็ดใส่อีหลีจังว่าลงไปปุ๊บใส่หยางนะ
เดี๋ยวกี้เราจะไปเพื่อนน้องปาวหรือไปเพื่อนไผ
มาเราลงไปว่าจะไปมอบข่าวดี
ไปเฮือนอ่าให้พ่อบ่นุ่มแล้วเราในคลิปวานนี่เด้
โอ้เพราะว่าเอ้าว่าไปเพื่อนน้องปาวบ่ว่าคือ
เฮ็ดบอต้าเกินเกินมาขังนี่นะยันตีลงขังนั้น
คือเห็นไปเลยว่าซั่น
อ่าโอเคโอเคโอเคไปนะนี่แหละ
อืม
อ่าเพิ่นว่าเฮาสิไปแล้วย้อนขังนั้นหลายบ่ได้เด้ข่อยว่า
ไปพี่น้องเอ้ยกั้นใจยันนะบาดนี่เอ้รถไถเพิ่นใครนี่ พวกมันก็ควักเราบอกว่าข่อยนี่ควักให้เราไปก่อนข่อยเราจะพาจะพาว่าถ้าดึงรถเฮาก่อน เลยใครเนี่ยแต่เราบ่ได้ดึงเราพากันทุบเอา
เออเพิ่นก็ช่วยเนาะน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอ้ย
เราว่าเราว่าข่อยนี่ให้เราไปก่อน
โดยไปชี้แล้วนี่ข่อยย่านจังหวะนี่สินี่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  เจ็ด
นะนี่ถ้าว่าวิทย์อ่า
โทรถามน้องเพิ่นว่าน้ำบ้านบ่ได้ตกว่าซั่น
เออ
โอ้ย
จังแรกว่าแถวที่ฝนยังบ่ฮอด
มันก็เฮ็ด
ยันยันยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดเอาลงมองนองลงโลดว่า
เออบ่ฮอดไปอีกแล้วข้อย
อ่า
ตายเออ คันเฮาหลีกนี่แม่นลงเลยแล้วได้
นี่นี่นี่ บัด
จุดจุดนี้แหละพี่น้องไอ้โหดแห้งกว่าหมู่
ถ้าว่า ถ้าไปทางหน้าก็ใครแหน่
โดย
ถอยหลังมาแล้วหั่นบ่มีบทอวยบ่เวียด
เอ
ปออำสิอวยใช้มันฮอดมันก็ขามแล้วบาดนี้
อ คนกูขามันไปไม่ได้เลย
ก็ขามไปบ่ได้บัดคืนหลังอย่างเดียวบาดนี้ป๊าดโธ่
เออ ปล่อยว่าแล้ว
ก็มันสิอยากตกคลองน่ะมันย้อนเฮาถอยหลังนี่แหล้วเฮาถอยหลังบัดสะบัดแกงมันแกงหลังอยู่แล้วแม่นบ่
โดย เอาบ่ตากล้องเจ้าคือแปลกๆเออเล่นไก่เนาะอย่าพอ
ฮะ เลนไก่
เออ อ่ะอ่ะอ่าโอเคโอเค
โอเค อ่า
เนี่ย
ไปพี่น้องเนาะถือว่า ยังบ่ฮอดมือเราฉันพอบ่นุ่มพี่น้องเอ้ยถ้ารุ่นไปต่อ
โอ้ย
อ่าว่าสิเป็นอิหยัง
ข่าวดีเนาะ พี่น้องเอ้ย
ถือว่า อ่าบ่ต้าก็บ่เคยลงไปหาเราจักเทื่อพี่น้องเนาะ เราสิว่าแหละเอ้าเราอะ ผู้ใดมาหาเราสิว่าแหละ
แล้วบ่ฮอดแล้วซั่นบ่
บ่ฮอดได้
ฮอดครับ
ฮอดแต่บอนโค้งอันว่าหนองอัน ทางชาวต้าเราเคยไปตักน้ำนั่นเออ
กุกขาม ขามเชิงเชิงเชิงเฮือนเก่าแล้วเชิงเทียงเก่าสาวตะ
แม่น ลงลงมันเก่าเนาะ
โดยมันเก่าหั่นแหละ
มา
ปลอดภัยกว่า
โยแถวนั้นผัดมันนั่นได้เนาะ
แต่ว่าคาคาขึ้นที่นี่เฮาเฮาสามารถไปได้อยู่ สามารถไปได้อยู่พี่น้องเลย เนี่ยต้องเหยียบเหยียบไปร้อยเก้าวันแล้วอ่ะได้เฮาไปร้อยไม้นี่เรียบร้อยเลยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าเอียงขึ้นมาครั้งนี้ไงโอเคได้บาทนี้เนาะโอเค
ต้อง ต้องเติมพลังรถ
อ่า
โอ้ โอเคบัด
อ่ารอดรอด
ใครนี่ โอ้บอต้าคิดว่า โอ้บ่ บอตะลุกกุกตาลอ่าหึงกว่า
เออค่าอีกบนกงตันกันปิ๊ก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 กันไหม
บอลนั้น เออนั่นเดียว หึงกว่า
วันนี้ตื้อตื้อเช็ดแบบนี้แม่นรถน้องเลยวันนี้มา
ได้มัน มันได้ อ่าใส่แห้งหลาย
เออปืดเลยเนาะเอ
โอ้
อพี่น้องเลย
บอลอันว่าบอลกกขามยังว่ามันอยากตกคลองแล้ว อ่าพี่เอาขึ้นชื่อน้ำหันน่ะ
โดยโดย
มันยันกระดาวกระดาวอยู่ บอดหมอน้ำกกตานี่มันค้าหลี <laughs> อ้าว เอาพี่น้องเลยเนาะถือว่า
เรื่องเพื่อนเก่า
ออกมารอดวุดวิดแบบนี้ ปล่อยเมื่อ
รอดไปอย่างหวุดหวิดเลยพี่น้องเลย เสียเนาะบัดแต่ที่จริงยังเว้นอยู่ อ่ามันก็ยังกำลัง
โอ้ยก็ยังได้อยู่เนาะ
อ่าพอดีเฮืองนะพี่น้องเลย
อืมยังได้อยู่แต่ว่านี่แหล้วผลนี่แหล้วมาเฮ็ดซะก่อน
แต่ว่า ถ้าผลชนทานนำลงมาก่อนเนาะ
ดีแต่ค่อยจังค่อยเข้าไปเลิกฮอดเฮือนแล้วบัดกลับออกมานี่สามบอนเลย
คอยว่าเจ้าสิออกมาบ่ได้บ่อนอ่าทางแยกหัน เรียบร้อยเลย
ใกล้บอนเพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่หั่นเด้
โดยแม่นแม่น
บอนเฮ็ดเฮ็ดเฮือนใหม่หั่น แต่บอนโหดอีหลีนี่แม่นเลยกกขามหั่นโหดบอนกกขามนี่มันมื่นซื่อๆบอนกกขามแต่ว่าเลยกกขามไปนี่ป๊าทั้งเลิกทั้งขุมมื่น ขนาดไทยเพิ่นยังสะบัดอึกทึก
เอา
โธ่โธ่ว่ะถอยถอยถอยเดี๋ยวนี้ว่าเฝ้าถอยทับ
กันผืนไปตอนแม่นเรียบร้อยเลยบัดนี้
จบพูดอยู่หั่นเอาเนาะ
เมื่อบ่ได้เนาะสิได้พากันนอนในรถแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม ตะกี้ว่าจะมันเช้าเลยสิมาเวหาน้องปลาเพิ่นว่ะ
โดย
อ่าแล้วสิบ่พื้นเข้าไป เพราะว่าจะว่าลงไปคลองบอนเงาคามนะโอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
จักสิว่าจังใดแต่ว่าใครนี่แต่ว่าภาคกุขามบัดเป็นดินทรายบัดนี้
เลย
แต่ว่าภาคข้างใต้นี่ คลองบ่เลิก
เรียบร้อย ดินถมไหม
คลองคลองบ่เลิกแต่ว่าดินเหนียว
ถมไหมเนาะ
มันบ่บ่คือเฮาเอาไปทางหน้าบัดนี้คอยถอยหลังว้า ขาน้องจนสั่น อ้าย
ไปเข้าใจความรู้สึกอยู่ตั้งแต่วานนี่พุ่นแหละ สองมือช้อนพี่น้องเลย
หัว เมื่อวานนี่มันเว้นเนาะ
เลย
เมื่อวานนี่เว้นวันนี้มันค่ำวันนี่
แม่แม่ฟ้าฟ้าเหลือม
เอาเอาบาดภาคเหลื่อมบ่พระ เอาโอเคพี่น้องเนาะก็จบด้วยภาพบรรยากาศแบบนี้เลยได้พี่น้องเนาะจังใดก็ ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ อ่าขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเนาะว่าสิไปบอกข่าวดีทั้งพ่อบ่าวนุ่ม อ่าเราแต่ว่าไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยอ่าทางเปื้อนแฮงว่าสิจะว่าผลเช้าแล้วสิเอารถจักรบ่นุ่มไป ป่านนี้มันค่ำแล้ว เอาเป็นมื้อหน้าพี่น้องเนาะยังจะได้ขึ้นมาดุอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพ่อเวียดเนาะโดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีสบายดี